โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะมีไอ้ปางไม่สมประกอบ
โอ้ย ถามจริงๆเหอะทุกครั้งมันจะต้องด่ากันทุกครั้งเลยไหนลองแบบว่าเปิดคลิปด้วยการชมแบบปางค่ะเบอร์รี่เธอถึงน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ปางทำไมวันนี้เธอถึง น่าเกลียด
โอ้ย มันผลักมันไม่ได้อะในเกมเนี้ยน่าเบื่อว่ะ
<laughs> อะแกลองเปิดด้วยการชมฉันดิอะ
วู้ Jubjang วันนี้เธอแซ่บนะแต่ไม่เท่ากับสิ่งที่ฉันจะทำจะทำในตอนนี้หรอก
อะไรอะนี่คือคนการชมแล้วเหรอ
ใช่
เห็นป่ะเวลาชมมันก็มันมันก็ต้องมีต่งมีแต่ไง
ค่ะ แต่มันแต่พี่แจงไม่เคยแต่พี่แจงคือไม่ชมเลย
ไอ้ปางทำไมวันนี้ แก
ไปทำกันเถอะต้องฝืนอย่าฝืน
สวย สวย จัง
อืม
ทำอะไรอ่ะ
โยน
<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang และ
สุมณีวีหวี
เราอยู่ด้วยกันใน map IKEA สามศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ใน Roblox นั่นเองค่ะทุกคน กลับมาอีกแล้วครับผมหลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันเลยเนาะรอบนี้เนี่ยเรามีไอเดียใหม่ๆนะคะ เพราะว่าตอนแรกคุยกับน้องปางก็คือแบบเฮ้ยอยากมาวิ่งเล่นในสามศูนย์ศูนย์แปดจังแต่แบบไหนๆมันตอนนี้มันก็จะปีใหม่แล้วเนาะอยากหาอะไรแบบแซ่บๆกินแล้วเดี๋ยวเราจะแบบมีเลี้ยงปีใหม่ด้วยแล้วเลยคุยกันว่าเฮ้ยปีใหม่เนี่ยเราจะกินอะไรกันดี และสิ่งที่เราอยากกินนั่นก็คือ
ใช่ ส้มตำ
ถ้าอย่างนั้นนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาช่วยกันทานร้านส้มตำสุดแซ่บ กับฝีมือของพวกเราเองนั่นเองค่ะวู้ฮู้
วู้ฮู
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยทำเหมือนเป็นร้านส้มตำไปแล้วนะแต่มันไม่ใช่ร้านส้มตำเนี่ยมันเป็นรถเข็นขายส้มตำแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะทำเป็นร้านเลยนะคะจะเอาอลังการเลยแล้วก็จะมีแจ่วฮ้อนขายด้วย
้ มันเป็นเพิง yes oh yes
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องหาพื้นที่ก่อนเอาตรงไหนดี
ฉันน่ะไม่ได้อยากให้ร้านมันใหญ่ฉันก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะโอเคแล้วฉันก็จะลบของตรงเนี้ย
แต่จริงๆนะทุกคนส้มตำที่อร่อยคือส้มตำแบบ
อุ้ย
ร้านจะต้องแบบเออรถเข็นเป็นร้านกลางๆหน่อยอะมีที่นั่งนิดหน่อยแต่ก็คือต้องริมถนนนะคะต้องเป็นแบบร้านกลางๆจริงๆอะไม่งั้นมันไม่อร่อยมันไม่แซ่บพอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะในการทำร้านส้มตำของเราลบอันนี้ออกด้วยได้ไหมอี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 
รถเข็นน่ะ มันมันไม่นัวเว้ย ไม่มีใครช่วยทำนะคะถ้าลบออกอะค่ะ
<laughs>
ก็เดี๋ยวจะทำเป็นตัวของเคาน์เตอร์ให้
โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวฉันขอปรับพื้นให้ก่อนแล้วกันนะ
โอเคได้ เคาน์เตอร์เนี่ยจะต้องใหญ่หน่อยนะทุกคนเราจะบอกว่าร้านของเราอ่ะคือจะไม่มีหลังคานะมันจะร้อนนิดนึงแต่มันจะแซ่บ
มันจะเป็นบิกให้ไหมอ่ะ เทา มัน มันมืดไปไหม
แกจัดการเลย
อืม เราจะต้องทำทั้งเตาไก่ย่าง ทำทั้ง เอ่อ ที่ตำส้มตำนะคะ แล้วก็จะมีปลาดุก
หม้อ อุ๊ยใช่เราต้องมีปลาดุกปลาดุกย่างแล้วก็
ใช่
ตรงเนี้ยมีเตาแก๊สใช่ไหมเวลาเขาจะทำพวกแบบต้มยำหรือต้มอะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะตั้งเตาเอาเป็นถังแก๊สแล้วก็ขึ้นมาเนาะ
เดี๋ยวฉันจะเริ่มทำโต๊ะละ
พอ พอนึกออกโอเค
คือ สำหรับรอบนี้เนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นร้านที่มันไม่ได้แบบว่ามากมายหรือว่ายิ่งใหญ่อะไรเยอะแยะมากมายนักนะคะ แต่ว่าจะเป็นร้านที่หลายคนเห็นแล้วจะต้องนึกถึงแน่นอนนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่าร้านส้มตำส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นโต๊ะเหล็ก ทุกคนต้องเคยไปนั่งกินร้านส้มตำบ้างแหละ
อ่าฮะ
เปลี่ยนสีก่อนดีกว่า โต๊ะเหล็กขอเป็นสีเทาสว่างนะคะ แล้วก็เราจะใช้ material เป็นเหล็ก
ฉันกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้อันนี้เป็นเสาในการทำแบบอันอันเนี้ยมันมันใหญ่ไปไหมอ่ะพี่แจง
เสาทำอะไร
ใหญ่ไปเนาะใส่หลังคาของอันนี้นิดนึงเพิงตรงนั้น
ใหญ่ไปเราต้องใช้แบบไม้ก้านอะ โอเค ประมาณเนี้ย ฉันว่าขนาดกำลังพอเหมาะพอดี โต๊ะที่ร้านเนี่ยจะมีไม่เยอะนะคะทุกคน
อ่ะ
เพราะว่ามันเป็นร้านแบบเล็กๆ ไม่ต้องเยอะมาก ถ้าใครนั่งริม ริมริมหน่อยก็ต้องระวังอะไรคะ ระวังจิ้งจกค่ะ เพราะว่าแบบ อ่ะ ร้านส้มตำจะมีแบบว่าจิ้งจกอยู่ตรงกำแพงบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าก็อยู่ได้นะคะ
ติดเสาอะน่ากลัวสุด
เก้าอี้เนี่ยจะเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้นั่งแบบไม่มีพนักนะคะ เนื่องจากเออเราลดการใช้งบประมาณของทางร้าน ก็ให้พอกินได้
อืม
ของเราร้านจะไม่มีรั้วนะคะ ก็คือมันเป็นร้านข้างทางไง
อ่าถูกเป็นร้านข้างทางจริง
นี่หนึ่งโต๊ะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมีแบบเมนูเมนูเอาวางไว้ให้นิดหน่อยนะคะ เฮ้ยแต่ฉันชอบนะร้านส้มตำมันแบบว่ามัน
อืมได้
<tsk> มันตรง culture เราอะ อันนี้คือเตาย่างใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นเป็นเอ่อแบบแบบ feel วางของวางนู่นมานี่แต่ตรงนั้นเป็นเตาย่างเลยก็ได้ตอนแรกฉันคิดว่าจะไปวางของ
โอเคฉันไปเตาย่างนะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันลองดูแป๊บหนึ่งว่าจะทำเตาย่างยังไงดี
ตัวของครกนะคะเราจะใช้เป็นหม้อเป็นถ้วยพี่ตามันจะมีครกยักษ์แล้วก็ครกเล็กนะเพราะว่าครกยักษ์เนี่ยจะเป็นส้มตำปูปลาร้าอืม
เออ เนี่ยมันต้องแบบนี้
ฉันต้องหาอะไรจะเป็นสาก
นี่แค่นี้พอ แล้วก็วางตะแกรง
ตั้งละต่อไปเดี๋ยวปาจะทำสากพี่แจงเอ้ยดูนี่คือสากของฉันนะจ๊ะ
เออ ดีดีดี
สวยมากเหมือนมาก
สวยค่ะ เตาย่างดูดีเลยทีเดียว ไม่คิดว่าจะดูแลดีขนาดนี้
เราจะใช้เป็นตัวของต้นไม้
ตอนนี้ฉันจะทำไก่ย่าง
เพื่อให้มันเห็นด้านในทั้งสองด้านนะ เดี๋ยวพี่ปาจะต้องอ่าลบลบพื้นด้านหลังออกแล้วก็
เฮ้ยโคตรเหมือนอะ
อะไร นี่คือตุ๊กตาหมีคว่ำ
ไก่ย่าง
ฉันรู้เลย ไก่ย่างก็ไก่ย่างอะไก่ย่างคว่ำ
เหมือนปะ
เหมือนสวย
หน้าอีสเวอร์
ดูดี
อันนี้จะเป็นส่วนตัวนะคะ
สุด
ลูกค้าที่อยากอีสแบบส่วนตัวก็สั่งส่วนตัวได้ ถ้าลูกค้าคนไหนแบบว่าอยากกินแบบน่องเราก็มีให้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง
ๆอืม
แบบน่องอืม
มีแบบน้อง
ต้องหาน่องก่อน เมื่อกี้ฉันแอบเห็นน่องอยู่นะ อยู่ไหนวะ แมวน้ำเนี่ย อันนี้คือปลาดุกย่าง
อืม มีมะนาวฝานแล้วด้วยหนึ่ง
โอ้โห เหมือนอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าถามจริงเหอะ ปลาดุกปกติเวลาเราไปซื้อกันสีมันจะซื้อคือสีอะไร
สีเหมือนไก่เลย
ไม่นะ ปลาดุกฉันมันดำนะ สีของปลาดุกจริงๆมันคือดำนะคะทุกคน
ฉันกินปลาดุกเผือก
นี่ปลาดุก คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้า ท่านใดที่ประสงค์จะรับประทานอาหารในร้านนะคะ กรุณาระวังเก้าอี้หนีบก้นนะคะ เนื่องจากเก้าอี้ของร้านเรานั้นค่อนข้างที่จะ เอ่อ เป็นพลาสติก แล้วมันก็อาจจะมีผุพังบ้างนิดหน่อย โปรดระวังการหนีบก้นของทุกท่านด้วยนะคะ
อืม
เอางี้ดีกว่า ทุกคนเคยไปนั่งแบบกินอาหารไหมที่ร้านแบบร้านข้างทางแล้วเขามีเก้าอี้พลาสติกให้อ่ะ
อะไร
ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยดีกว่าว่าใครเคยโดนเก้าอี้พลาสติกหนีบตูด
โอ้ยมันเป็นเรื่องปกติใครๆก็ต้องเคยโดนหนีบ
แกเคยโดนปะ
สุด
ฉันก็เคยนะ แต่มันหนีบแบบกินกินเนื้อกางเกงอ่ะ กินเนื้อกระโปรงนิดเดียวอ่ะ ดีไม่หนีบเนื้อ มา มันคือมหากาพย์การทำสีหลังคา
โหหลังคาอีกแล้วฉันละเกียจหลังคาจริงๆพูดเลยนะหลังคาน่ะมันเป็นอะไรที่ทำยาก
ได้อยู่ ไม่ขนาดนั้นหรอก อ่ะ อีกอันนึง อีกอันนึง และอีกอันนึง สวย สวยมากจ้ะพี่ หลังคาสังกะสีค่ะ นี่หลังคาสังกะสี แต่ร้านเราเนี่ยพอแบบมีหลังคาแล้วมันดูมืดๆเนาะ
เอ้ย แกแกเสกโต๊ะมาทับเตาฉันอะ
ใช่ ลบไปดิ
ทำไมอะ
ไม่ฉันปีนไปทำหลังคาไง
อ๋อ
เสร็จละ
เอางี้นะคะเดี๋ยวปางขอไปตกแต่งให้เสร็จก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะคะว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ร้านเราก็ทำไปได้แบบว่าเยอะแล้วเนาะ เหลือแค่แบบการตกแต่งอีกนิดๆหน่อยๆก็จะเสร็จแล้ว
ใช
ขอตกแต่งแป๊บนึงแล้วกันนะคะ
่
A few moments later.
โอ๊ย พอทำร้านเสร็จแล้วรู้สึกหิวเนาะปาง คือร้านมันจะแบบเหมือนอะไรขนาดเนี้ย
โอ้แล้วมันสวยมาก
ร้านเหมือนร้านส้มตำเจ๊นีหน้าปากซอยบ้านฉันเลยอะ
หูยเจนีโภชนา
เออ เราจะเจนี่ตำส้มตำอร่อยมาก เพราะว่าร้านของเขานี่ก็คือแบบว่าเป็นร้านสังกะสีนะคะ แบบกลางๆแล้วปลาร้าแบบคลักๆเนี่ย โอ้
อุ๊ยฉันชอบกินมากอะเอาจริงๆนะคือถ้าเกิดว่าอันไหนมันสะอาดเกินไปอะมันจะไม่ค่อยอร่อย
จวด ใช
ฉันว่าแบบเนี้ยกำลังดีเลยท้องไส้เรารับได้
่ จริง ๆแล้วอะคือเขาก็สะอาดแหละ แต่ว่าแค่แบบมันคลั่กไง คือแบบปลาร้าแบบคลั่ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮเราชอบ
เขาเรียกว่าขลัง
เออ มันแซ่บ
เขาเรียกว่ามีประสบการณ์อะ
เออ บอกเลยนะว่าแบบ <tsk> อุ๊ย จวด ๆ
โอ๊ยอร่อยเลยอะมาดูกันซินี่ข้างหน้านี้ก่อนเลยพี่แจงนี่ขอขอให้แก
อะ
present อันนี้ก่อนเลยโอ้โฮเตาถ่านแบบ
อันนี้คือเตาถ่านแบบไฟลุกโชนนะคะ
ควันฟุ้ง
ก็จะมีทั้งไก่ย่าง มีแบบน่องด้วย แล้วก็จะมีปลาดุกด้วยนะคะ แต่ว่าที่ขายดีก็คือไก่ย่างแบบตัว เพราะว่าไก่ย่างนี้เนี่ยเน้นเฉพาะตูดหมี
โอ้โฮ อุ๊ยน่ากินมากอะมีตูดไก่มีอะไรแบบนี้ด้วยอะอุ๊ย
เออ จริง ๆ เราน่าจะทำเสียบไม้ย่างด้วยเนาะ แต่ว่าเสียบไม้ก็คือแบบ อ่า เดี๋ยวเราค่อยย่างตอนหลังแล้วกัน ตอนนี้เอา เอาเท่านี้ก่อน
อืม
อืม มันจะเล็กเกินอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวทำร้านลูกชิ้นแยก
เออ มันจะมีตับย่างด้วยไง
นี่ค่ะมาดูกันที่เคาน์เตอร์หน่อยดีกว่า
ครับ
เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะจะมีเป็นครกใหญ่สำหรับส้มตำปูปลาร้า
ว้าว
และครกเล็กสำหรับตำไทย
อา แล้วพ่อค้าคนนี้นะคะ ก็คือเจ๊นี เจ๊นีกำลังถือสากอยู่
อืมเจนี่ ใช่อุ๊ยอันนี้คือตีต่างได้นะว่าจะให้มันเป็นพริกหรือเป็นกุ้งแห้งก็ได้
ไหนดูซิ
ให้แกเลือกเลยว่าอยากให้เป็นพริกหรือเป็นกุ้งแห้ง
พริก กุ้งแห้งมันจะส้มไหม?
<chuckles> แล้วเออนั่นแหละได้เหมือนกัน
ร้านนี้มะนาวลูกเดียว ไม่เน้นเปรี้ยว เน้นเค็ม
อุ๊ยร้านนี้คือมะนาวคือเป็นมะนาว unlimited
อ๋อ บีบได้เรื่อยๆ
กินได้แบบลูกเดียวใช่แล้วก็เป็นมะเขือเทศ
อุ๊ยแล้วดูน้ำปลาร้าดิ น้ำปลาร้าแบบ
อุ๊ยคลาก
อื้อฮือ คลั่กเวอร์ น่ากินสุดๆ
มันดำเลยมีทั้งปลาร้าแล้วก็ไอ้นี่ด้วยอะ
มีทั้งมะละกอแบบ ปลาร้ากับอะไร น้ำปลา
ปลาร้ากับมะน้ำปลาสิคะรออะไร
อ๋อแล้วดูมะละกอดิ โอ้โฮ ลูกอวบอ้วนมาก แล้วมีแต่แบบสับแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศเป็นพวงอยู่ข้างบน
อุ๊ยน่ากินน่ะอุ๊ยขาดถั่วฝักยาวแต่ไม่เป็นไรเราไม่ค่อยกินอยู่แล้วถั่วฝักยาว
ผัดถั่วฝักยาว ขาดแตงกวา ตำแตงไง
อุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ยแค่นี้ก็แซ่บแล้วเอาจริงๆเปล่าอุ๊ยน้ำลายไหล
ไปแล้วนะไอ้ปางหิวข้าว <chuckles>
นี่ๆๆฉันผ่าน present มากอันนี้คือเตาแก๊ส
อา เอาไว้ทำลาบน้ำตก งี้
อืมแล้วนี่คือหม้อนึ่งข้าวเหนียวซึ้ง
อ๋อ เป็นซึ้ง อุ๊ย เหมือนน่ะ
อุ๊ยมีข้าวเหนียวด้วยอะ
แล้วข้าวเหนียวคือเม็ดใหญ่เชียวนะ กลมเชียว
อันนี้คือปั้นไว้แล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟ
อ๋อ โอเค เก็ตอยู่ ข้างหลังมีตู้เย็นด้วยนะคะ น้ำดื่มบริการตัวเอง แล้วก็มีรางน้ำแข็งด้วย
เหมือนนะฉันชอบรางน้ำแข็ง
เออ ชอบอะ ตลกอะ ราง น้ำแข็งตลกมาก
เหมือนมากมาไหนขอดูโต๊ะซิ
มา เรามาดูที่โต๊ะและที่ร้านนะคะ นี่เลยโต๊ะของเราจะใช้เป็นโต๊ะเหล็กนะคะทุกคน เพราะว่าร้านส้มตำหลาย ๆ ร้านเนี่ยก็ยังเป็นโต๊ะเหล็กนะคะ เพราะว่ามันง่ายต่อการเก็บทำความสะอาดและเช็ดถู ตากฝนก็ได้ ทำอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เก้าอี้เนี่ยจะเป็นเก้าอี้เน้นเฉพาะพลาสติกที่แตกและหนีบตูดนะคะ พลาสติกที่มันเป็นเก้าอี้ของร้านส้มตำส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงินแดงเนาะ
อืม
ฉันก็เป็นสีน้ำเงินแดงเหมือนกัน บางร้านก็จะมีพนักพิงแต่ร้านเราไม่มีค่ะ เพราะว่าเราเน้นเปิดโล่งนะคะ แล้วก็คนนี้เนี่ยจะเป็นลูกค้าของเราด้วย
เรากินเลย
ต้องถามลูกค้าก่อน ลูกค้าแซ่บไหมคะ เอ่อ รส รส รสชาติดีมากเลยค่ะ <sucks teeth> แซ่บ แซ่บมากครับ แล้วก็เผ็ดมากเลยด้วย ไม่ทราบว่าช่วงนี้พริกถูกหรือเปล่าครับ เอ่อ เอ่อ พริกไม่ถูกค่ะ ให้เยอะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องให้มะละกอเยอะ ให้ ให้พริกแทน
ได้ค่ะ
แล้วนี่ทุกคนดูนะคะ มีทั้ง อันนี้ข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวเสิร์ฟในจานด้วยนะครับแล้วก็จะมีไก่ย่าง
อุ๊ยเหมือนมาก ข้าวเหนียวเกิน
ส้มตำ อุ๊ย น่ากินมาก แต่ลูกค้านี้มาคนเดียว ก็คือแบบว่ากินไก่ย่างทั้งตัวเลยเหรอคะ พอดีร้านนี้ไก่ย่างอร่อยค่ะ มันแซ่บมาก โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วก็โต๊ะนี้นะคะ ยังรอลูกค้าอยู่ เดี๋ยวจะมีลูกค้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะคะ คือร้านเรามันยังแบบเปิดใหม่ไง ก็มีแค่ สาม โต๊ะเท่านั้นแหละ ดูโต๊ะนี้กันบ้างดีกว่า อุ๊ย โต๊ะนี้สั่งเยอะนะเนี่ย มีทั้งตำถาด อะไรน่ะ อันนั้นคืออะไรอะ คือคุณผู้ชายกินหมดแล้วเหรอคะ จานสีแดงอันนั้นคืออะไรอะ
อ๋อ มันเคยเป็นขนมจีนนะครับ แต่ตอนนี้มันหมดแล้ว
<chuckles>
อืม เขากินแซ่บนะ เขาเหลือแค่แบบ สองสาม เส้นน่ะ
เออ แซ่บเกินอะ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะ
แสดงว่าชอบ
อุ๊ย คือแบบเวลากินส้มตำเนี่ย สิ่งที่ต้องกินก็คือโคลานะคะ ของ ด็อกเตอร์บ๊อบ บอกเลยว่ากินแล้วเข้ากัน เข้ากัน อุ๊ย เธอฉันมันแซ่บมากเลยอะ
อืม
ฉันมาเดตกับแฟนของฉันนะ ฉันบอกเลยว่า ฉันนั่งซีดกันแบบว่าเหงือกแทบทะลุ เหงือกแทบหลุดเลยอะ มันอร่อยมาก ร้านนี้ฉันการันตีเลยนะ ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า
อืม
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
กินจนตาหยีเลยอะ
เออ มันแซ่บไง
อุ๊ย ตำถาด แล้วก็มีปลาดุก ปลาดุกนี่เหมือนจะ ย่างนาน
ไม่ ปลาดุกมันสีดำไอ้ปาง
อ๋อ ปลาดุก โอเค ๆปลาดุกสีดำ
บุลลีมันนะ ปลาดุกมันสีดำนะ
แล้วก็มีน่องไก่ น่องไก่ แล้วก็ตำถาดเออ
ใช
เออจินตนาการ
่
เออ ฉันชอบอันนี้นะ อันนี้คือป้ายร้านค่ะ อันนี้เป็นป้ายเมนู
เออ ดีอะ เหมือนไอ้นี่เลยอะ ผ้าเช็ดมือ
ไม่ใช่แกเคยนึกสภาพดิ
<chuckles>
แบบร้านใช่เปล่า มันจะมีป้ายแบบนี้ แล้วจะมีตราสัญลักษณ์ของโค้กหรือเป๊ปซี่ก็ว่ากันไป
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย เอ
ป้ายเมนู
อ
และนี่นะคะก็คือร้านส้มตำเล็ก
ใช่
ๆ ของเราทั้ง สอง คนนั่นเองนะคะ หวังว่าเพื่อน ๆ เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกัน แล้วก็ชอบกันในทุก ๆ คนนะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยก็คืออิงมาจากเรื่องจริง หลังคาสังกะสีแบบนี้จริง ๆ เปิดโล่งจริง ๆ นะคะ มีแค่แบบว่าบังแดดบังฝนแค่นี้พอ แล้วแบบว่าร้านส่วนใหญ่อะที่เป็นร้านส้มตำที่อยู่แถวบ้านของพวกเราก็จะฟีล ๆ คล้ายงี้เนาะ
อ๋อ ของฉันนี่รถเข็นเลยจ้ะ
เออ เอางี้ดีกว่า ถ้าใครมีร้านส้มตำคล้าย ๆ แบบนี้หรือแบบไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ และขอ หนึ่ง คำของคำว่าอร่อยในพื้นที่แถวบ้านของเพื่อน ๆ นั้น พูดคำว่าอร่อยว่าอะไร บางคนก็อาจจะแบบแซ่บ บางคนก็จะแบบจ๊วด ๆ บางคนก็แบบ เฮ้ย อร่อย เฮ้ย ทำถึง ทำดี หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลองคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าใช้คำว่าอะไรกันบ้าง ลำแต๊ๆ ก็มีนะ เออ
โอ้
โอเค และครั้งนี้นะคะ พวกเรา สอง คนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบให้เราทำร้านแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพวกเรา สอง คนด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่เรา สอง คนลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หิวเลยอะ ไปกินข้าวก่อนนะ
สวยมาก
ไม่ไหวแล้ว
กินส้มตำดีกว่าฉันอยากกินส้มตำ
เออ อยากกินแบบตำซั่ว